สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดินทางกลับแล้วเหรอคะ
ครับ ครับผมขออนุญาตเลย
โอ้
หมดเวลาแล้ว
ขอให้โชคดีเอ้า
ครับผม
อันกลับไปแล้วบัดนี้เหลืออีกจักเดือน
สอง
เหลือสองเนาะ
ครับวันนี้กับวันที่ห้าแล้วนี่
กลับไปทำธุระให้เต็มที่ให้เสร็จสมบูรณ์
สองเดือน ครับผม ครับต้องกลับ
จ้าขอให้เดินทางปลอดภัย
เช่นกันเด้อฝาก
สองเดือนไม่ไม่ไม่นานนะสองเดือนน่ะ
ครับครับ
แป๊บแป๊บเนาะ แป๊บแป๊บสองเดือนน่ะถ้าเราไม่คิดน่ะแป๊บเดียว สิ้นปีแล้ว เนาะลุงพันธุ์
ครับผม
อ่ะยังไงก็รออยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวลุงพันธุ์ไปทำ อะไรนะไปทำธุระทางบ้านเนาะไปเคลียร์อะไร
ก็ภารกิจต่างๆนั่นแหละ
ไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์
ครับก็อยู่กับครอบครัวด้วยไป
จ้า
ครับ
ไปเติมเต็มความรักความอบอุ่นให้ครอบครัว ให้สมบูรณ์เพราะว่าเรามาอยู่นี่เราก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านเนาะ มาอยู่นี่เราก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านนานๆทีถึงได้กลับครั้งนึงก็ กลับก็แป๊บๆแล้วก็มาเนาะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับครอบครัวเต็มที่
ครับ
อย่างครอบครัวลุงพันธุ์นี้ก็ยังมีลูกลูกน้อยๆอยู่เนาะ ค่ะไปะลุงพันธุ์เดินทางปลอดภัยจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยเด้อ
จ้าก็จะอยู่ที่นี่แหละดูแลต้นไม้ดอกไม้รอลุงพันธุ์
ครับ
เวลา มีงานหนักๆก็จะนึกถึงลุงพันธุ์อย่างเช่นไปตักขี้วัวแบบนี้ก็จะนึกถึงลุงพันธุ์
เบอร์โทรศัพท์ไอ้ร้านไอ้เบอร์โทรศัพท์ไอ้ที่เขาไปเอานั่นเอาฝากไว้กับทางลุงช่างแล้ว
จ้า
เอาติดต่อได้เลยประสานไปพ่อ
อ่ะแล้วใบใบยางไม่ได้เอาไปเหรอ
แต่ยังก็เอาไว้ใช้งาน
เอาไว้แกะขี้งัว
ครับ
โอ้ค่ะ ขอให้โชคดีลุงพันธุ์
ครับขอบคุณครับ
ทำธุรกิจดาวเรืองก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
ครับ ไปเด้อเด้อ
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้าอีกสองเดือนเจอกัน
ครับ
โอ้ยบ่ฮอดสองเดือนกับมาก็ได้เฮ้ย
ครับว่าสิมาน่ะล่ะ
แวะ จ้าบ่ฮอดสองเดือนกับมาแวะไปแวะมา
ครับ
จ้า ไปแล้วนะคะลุงพันธุ์เนาะ ไปเติมเต็มความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะคะเนาะลูกก็ต้องการความอบอุ่นจากพ่อแม่นะคะลุงพันธุ์ก็มาอยู่กับเราตั้งแต่อยู่กกอกแล้วนะคะก็ไปไปมาๆเหมือนกันทุกคนนะคะก็จะแวะไปบ้านบ้างเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับลุงช่างนี่แหละค่ะกับป้าสวนผักคือเราพัฒนาพื้นที่เนาะพัฒนาพื้นที่ดูแล อย่างต้นไม้ดอกไม้ยิ่งหน้าแล้งนะคะ ก็ต้องยิ่งรดน้ำทุกวันเนาะขาดวันหนึ่งดอกไม้แม่ดากลับบ้านไปกลับมาอุ้ยดอกไม้เหี่ยวนะคะวันหนึ่งขาดนะคะแต่มันก็อยากมีชีวิตรอดนะ อย่างนี้ที่เราปลูกใหม่ๆนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะดินมันแห้งเห็นไหมรดน้ำไปแป๊บเดียวแห้งแล้วนะคะเนาะขาดไม่ได้นะคะเราก็ช่วยกันดูแลนะคะ ต้นไม้ดอกไม้หรือสถานที่ ลานองค์ปู่วางองค์ปู่ให้ดูสวยงามนะคะสง่า เนาะให้โดดเด่นนะคะ เป็นที่ประทับใจที่ เอฟ ซี มา อ่าเที่ยวชมหรือว่ามากราบไหว้ขอพรนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะสักการะบูชาเนาะเราก็พยายามนะคะ ช่วยกันดูแลและปรับปรุงพื้นที่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ อัปเดตยาม เที่ยงของวันนี้นะคะ หลังจากลุงพันธุ์เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ก็มีแต่สายลมกับแสงแดดนะคะ ทุกคนก็หลบอยู่ใน บ้านนะคะ เนื่องจากว่า อากาศมันร้อนนะคะ แดดมันแรงเนาะ แดดแรงมากนะคะ เราก็พา ชมดอกไม้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพุทธรักษานะคะ ส่วนดาวเรืองที่แม่ดาเอามาปลูกนะคะ อุ้ยออกดอกแล้วนะคะ นี่ถึงแม้ว่าจะดอกเล็กนะคะ แต่ก็สีสันสวยงามมากเนาะ อุ้ยหญ้าก็นะคะหญ้าที่มัน ปะปนมานะคะ ก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาเอาออกนะคะ แต่ว่าตอนช่วงนี้แดดแรงนะคะ แดดร้อนอยู่เนาะ รัก แรกพบของลุง ช่างกับคุณป้าสวนผักนะคะ ออกดอกแล้วนะคะนี่สวยงามสวยงามแต่ละดอกนะคะ มาดูทางนี้นะคะ เพ่งพวยเนาะ เพ่งพวยหรือว่าดอกมีทั้งสี สีอะไรนะสีสีบานเย็นบ่สีม่วงอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะเนาะ แล้วก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ ออกดอกรุ่นแล้วรุ่นเล่าเนาะ อันนี้คืออะไรคะทำไมสวยจังเลยเนี่ย หน้าเหมือน เหมือนอะไรนะ เหมือนที่ สวยนะ ดอกอันนี้สวยมากค่ะ ดอกอันนี้ก็สวยนะคะ ลม ลมก็แรงแดดก็แรงนะคะ ดาวเรืองก็ แห้งไวเนาะเหี่ยวไวนะคะ ส่วนดอกอะไรเนาะนี่พุดซ้อนนะคะ ดอกพุดซ้อนก็เริ่มจะ อ่า ขึ้นอีกรอบนะคะนี่ หมดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ หมดไปแล้วรอบหนึ่งก็จะขึ้นใหม่อีกรอบนะคะ ดาวเรืองของเราก็จะสลับสีกันเนาะมีสีเหลืองเข้มกับสีเหลืองอ่อนนะคะ พา เอฟ ซี เดินชมบรรยากาศยาม ใกล้เที่ยงนะคะเนาะ อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะ อีกหน่อยก็จะเห็นดอก อ่า ดอกอะไรนะ ฮอลลี่ฮอกนะคะเนาะ นี่อันนี้ก็ดอกอะไรเนาะ อีกหน่อยก็จะเห็นดอกฮอลลี่ฮอกของเรานะคะ แห้งไวไวนะคะรดน้ำแล้วแต่ว่าแห้งไวมาก เพราะเพราะว่าลมมันแรงนั่นเองนะคะลมมันแรง ดินมันก็เลยแห้งไวเนาะ ส่วนดอกไม้ของเราก็หลบแดดไปหมดแล้วนะคะ เสี้ยนฝรั่งนะคะแดดแรงก็จะหลบแดดหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ เดี๋ยวพามาชมถ้ามาตอนกลางวันก็จะไม่เห็นความงามของ มาตอนกลางวันก็จะไม่เห็นความงามของเสี้ยนฝรั่งนะคะ เนื่องจากเขาหลบแดดหมดแล้วนะคะ แดดแรงลมแรงนะคะ เขาก็จะหลบแดดหมดแล้วแม้แต่กุหลาบยังไหม้เลยนะคะ นี่ แดดแรงมากจังเลยแดดแรงจนแม้แต่กุหลาบก็ยังกลีบไหม้เลยนะนี่ นี่ กลีบไหม้แห้งไปเลยนะคะแดดแรงมากเกินไปเนาะ แดดแรงจริงๆนะคะ ดอกนี้ก็ไหม้เหมือนกันนี่ นี่ ดอกนี้ก็ไหม้ ถ้ามาช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็จะเห็นความงามของดอกไม้เนาะ ส่วนดาวเรืองนี้โอเคค่ะ แดดแรงก็ทนได้เนาะ ดาวเรือง กุหลาบสีชมพูนะคะ เดี๋ยวไปดูทองอุไรนะคะทองอุไรก็ ทนได้เนาะทองอุไรก็ทนได้ ดาวเรืองนะคะนี่ดาวเรือง ก็สวยอุ้ยดอกกุหลาบดอกนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้ดาวเรืองนะคะดาวเรืองของเราก็ตอนดอกแรกๆก็จะใหญ่นะคะพอรุ่นออกไปก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี ก็จะเล็กลงเรื่อยๆเนาะ นะคะ โอ้โหสีชมพูดอกนี้ก็สวยนะคะ มีแต่สายลมกับแสงแดดนะคะช่วงนี้เนาะ ไม่มีใครกล้าออกมาแล้วนะคะ ถ้าเขาปลูกมันนี้จะรอดไหมเนาะถ้าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนี้จะรอดไหมเนาะปลูกมันนี่ ดินก็แห้งลมก็แรงแดดก็ร้อนนะคะ เนาะ แต่ว่าเวอร์วีน่าของเรานะคะ ทนแดดทนฝนนะคะ เนาะ ไม่ว่าจะแดดแรงแค่ไหนนะคะเขาก็ทนได้นะคะนี่ เขาก็ทนได้แล้วก็สวย บานอยู่ตลอดนะคะนี่บานอยู่ตลอดนะคะ ถึงแม้ดอกเล็กๆบางๆนะคะแต่ว่าเขาทนแดดได้นะนี่ ไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยนะ แต่ถ้าขาดน้ำนี่เหี่ยวแน่นอนค่ะ เห็นไหมฟื้นตัวแล้วนี่ จากที่แม่ดา อ่ากลับไปบ้านวันหนึ่งแล้วเหี่ยวนี่ จนอ่อนละหวยโรยแรงเนาะแต่ตอนนี้ กลับมาสดชื่นแล้วค่ะให้น้ำแล้วเนาะให้น้ำแล้วนะคะ นี่ ให้น้ำแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะก็จะออกดอกสวยงามเนาะ อีกหน่อยก็จะออกดอกสวยงามเหมือนแบบนี้ละค่ะ ดูจากลมนะคะ ลมเย็นสบายมากเลยนะคะนี่ ลมแรงจริงๆ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อนี่ส่วนทางนี้เนี่ยมันแห้งเพราะว่าน้ำไม่ค่อยถึงนะคะ น้ำไม่ค่อยถึงมันก็เลยแห้ง แต่ส่วนไหนที่น้ำถึงนะคะก็จะสวยงามประมาณนี้ละค่ะนี่ นี่เห็นไหม ถ้าน้ำถึงนะคะก็จะสวยงาม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีค่ะ